ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่BeeLamsingTVนะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีก
ครับไปกองที่
นี่คือเกมที่อาร์เซนอลเจอกับคริสตัลพาเลซโอ้โหวิ่งมา
เหมือนเดิมครับอาร์เซนอล
เรียงทางตรงเป็นรถไฟรักเลยครับ Love Train
เปิดเข้ามา
เปิดมาแล้วอาร์เซนอลนำเร็วเลย
ศูนย์เลยครับ
คู่เดียวที่เตะเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาครับ
ไม่ใจ อยู่กับกีวีอ
ควีบีออ
โอ้โห
ทำให้อาร์เซนอล
รู้เองคนเดียวแล้วครับ
นำตั้งแต่นาทีที่3ครับ 1-0
โอ้มงดีมากครับ มงดี
ความหวัง
มากๆครับในระยะ
ยังไม่พังทลายครับทุกคนยังสู้กันต่อครับ
มุมที่ไม่ได้ง่ายด้วยครับโอ้คมจริงๆ
แล้วก็
ที่หัก
จังหวะนี้เนี่ยควีออทำได้ดีมากดูอีกทีนะครับ
เจ็บไป
อาร์เซนอลเนี่ยเรียงกัน
ก็ดีครับในเรื่อง
มาเป็น Love Train ของพี่เจเจตลินเลยครับอุ้ยเก่าเก่าเปิดมาแล้วมังลูกนี้โอ้โหควีออ
แล้ววันนี้ แถมพิเศษ อยู่ในไลน์ครับไม่ล้ำ สบายๆเลย แล้วดูครับมงดีมากยกเสาแรกเบียดเสาเรือครับ 3 นาทีเท่านั้นครับ
1-0 ครับ ขึ้นมงแบบโอ้โห
คริสตัลพาเลซไปแล้ว 1-0
สบายแบบที่ไม่เคยมีใครรู้สึกมาก่อนเลยครับเพราะว่ามันไม่มีใครประกบจริงๆครับ
เบี้ยกลับมาก็มีเหนื่อยแล้วครับถ้าฟอร์มแบบนี้
1-0 ไปแล้ว
โอ้
นำเร็วครับทีมของมิเกลอาร์เตต้า
มา แต่ว่ามุมในการเข้าทำกับ
นี่แหละครับ
โขกระยะแบบนี้ไม่ง่ายนะครับ
ขวิดลูกนี้เสียบตาข่าย
โอ้โหมงได้เข้ามุมจริงๆครับ
มาเหมือนกันเอาดินะครับแต่หลังจากนั้นครับ
ครับได้ประตู
เล่นไปจนถึง
ครับจะเปิดครับลูกเตะมุม
นาทีที่ 27 เป็นเกมรุกครับของคริสตัลพาเลซเปิดลูกนี้มาแล้วดูเอเซ่
ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับตีเสมอได้ครับโอ้ 1-1ครับ
โอ้โห นี่เป็นอีกคนหนึ่งครับที่
เอเวซี่เอเซ่ครับ
น่าหาซื้อมาร่วมทีมมากครับ
โอ้สุดยอดครับยิงสวยไม่พอแล้วก็
เอเบเรเซ่เอเซ่ ปีที่แล้วเนี่ยทีมเนี่ยขายไมเคิลโอลิเซ่ไปนะครับให้กับทาง
โชคหน่อยนึงตรงที่ว่า ลูกบล็อกมาทั้งแนวเลยครับ
บาเยิร์นมิวนิก
โอ้ฝ่าเข้าไปเฉยเลย
นี่คือ โอ้เพชรเม็ดงามของทีมเลยครับ
โอ้
ซัดตรงนี้เสียบตะข่าย
วันนี้คือเป็นวันที่อาร์เซนอลเจอคู่แข่งที่มีจุดแข็ง
โอ้เอเซ่มันจังหวะพอดีนะครับ
พอๆกันนะ
เปิดเข้ามาแล้วก็วาดหน้าแข้งเข้าไป
เรื่องการ ตัวจากลูกฟรีคิก
สับไกลตรงตะข่าย
เตะมุม
คือปีนี้เนี่ยเอเซ่
ที่
สลับตำแหน่งขึ้นมานะครับเล่นเป็นตัวรุกดูอีกทีนะครับไม่มีใครประกบอยู่นอกจอโอ้โหยิง
ได้ดีใกล้เคียงอาร์เซนอลมากที่สุดนะครับ ยืนเท้าเดียวรอคนเดียวหน้าหัวกะโหลกแต่แรก
แล้วมันชนเสาเข้าไปเลยนะครับ ดู
ใกล้เคียงอาร์เซนอลมากที่สุดนะครับ
อีกทีหนึ่งนะครับ
ยืนเท้าเดียวรอคนเดียวหน้าหัวกะโหลกแต่แรก
นี่แหละครับ ชนเสาเข้าไปเลย ไม่มีบันเบาครับมันพอดีไปหมดนะครับสำหรับลูกยิงลูกนี้ของเอเซ่
จะไหวตัวกันทัน ก็ไม่ได้กดดันการ วอลเล่นะครับของ
1-1ครับ
เอเซ่สักเท่าไหร่ครับหวดลงพื้นแล้วก็ control บอลได้ตรง
มาแล้วสำหรับทาง คริสตัลพาเลซ
นะครับ
เทคนิคดีมากครับเรื่องการยิงลูกนี้ครับ
น่าซื้อเหลือเกินครับอย่าเผลอนะ
สำคัญไม่โดน
เอเซ่
ผ่านชนเสา
หลังจากนั้นครับอาร์เซนอลเดินเครื่องขึ้นมา
ที่ทิมเบอร์
นาทีที่
ครับทิมเบอร์ลุยเอง
42 เข้ามาแล้ว
เปิดหลังเข้าไปจับทัศน์
ล็อกสวยมากครับมาเข้าซ้ายครับของเลอันโดร
ยิงเอง
ทอสซา
ครับโอ้
อาร์เซนอลกลับมานำอีกครั้งนะครับเป็น 2-1
ล็อกทีเดียว หลอก
ลูกนี้เนี่ยถือว่า
ระบบครับ
คล่องปรี๊ดเลยครับสำหรับเลอันโดร
ไม่ว่าจะเป็น 2คนที่ยืนค้ำอยู่รวมไปถึงแม้กระทั่
ทอสซา
สเต็ปการยืนเฝ้าเสาของเฮนเดอร์สันเองก็ตาม
มีฉลับนิดนึงนะครับ แต่ว่าลูกนี้ก็ไม่มีปัญหาครับเสียบตะข่ายเข้าไป
โอ้โห ครับว่าทั้งล็อกทั้งยิงสองจังหวะต่อเนื่อง
แนวรุกทีมชาติเบลเยียมนะครับทำได้สำเร็จ
ก็
ขึ้นนำอีกครั้งนะครับสำหรับอาร์เซนอล
ขาดครับกำลัง
2-1
รถสาเดิน
คือเกมนี้พวกเขาเนี่ยแพ้ไม่ได้นะครับ
กับอิฟ
แพ้เนี่ยลิเวอร์พูลจะได้เป็นแชมป์ทันที
ก็ลำเลียงบอลมาตามปกติครับก็ตัด
ก็ต้องลุยต่อไปครับ ฟุตบอลในระดับมืออาชีพดูนะครับ
เข้ามา
พาเข้ามาแล้วทอสซาจับทีนึงแล้วยิงลูกนี้มันมีฉลับครับ
แล้วก็พุ่งไปนิดหน่อยเพื่อ ทีนึงแล้ว เคาะด้วยซ้ายเพื่อยิงเข้าเสาแรกอีกทีนึง
ลากมาหนีโดนม็อกซองลาครัวนั่นแหละครับ เข้าไปตรงตะข่าย แต่หลังจากนั้นครับเกมเนี่ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงช่วงท้ายแล้วครับ เหลืออยู่ 10 นาที
เอา
อาร์เซนอลพยายามที่จะ
ลูกนี้ เสียให้อาจจะลาตายยิงเลย
building up บิวอีท่าไหนก็ไม่รู้ครับ เข้าทางของชองฟิลิปมาเตต้า โอ้โห
กินจริงๆครับไอต้าโอ้หยอดลูกนี้
ชิปลูกนี้เข้าไปอย่างสุดสวยจริงๆครับ
เข้าไปเลยครับ 2-2
เช็ดทางเข้า
ให้คริสตัลพาเลซตีเสมอนาทีที่ 83 โอ้โห
น่าจะเจอบอลด้วยมาเตต้า
แสบจริงๆครับคริสตัลพาเลซ
โอ้ คลาสครับ เหลี่ยมนี้ของ
จบเกมเสมอกัน 2-2 ครับท่านผู้ชมครับ
มาเตต้า โอ้
แล้วก็
2ครับ
โอลิเวอร์กาสเนอร์สะใจสุดๆครับ
แล้วต้องยอม แต่ว่าซาลิบา
นี่มาเป็นคนเหล็กเลยครับสำหรับทางมาเตต้า สิ่งหนึ่งก็คือ
ฟิลิปมาเตต้า
มันมีหนึ่งสถิติครับ ที่เปิดเผยออกมาหลังเกมว่า
โค้ชของคริสตัลพาเลซขึ้นมา
เหตุผลที่อาร์เซนอลนั้นเสียคะแนนเยอะในซีซั่นนี้เพราะอะไร
โอลิเวอร์กลาสเนอร์ก็ ไม่หยุดไม่หย่อน
ไปติดตามกันเลยตัวเอง
เพราะ คืนกลับมา แล้วจะย้อนไปทางเดิมเพื่อนชี้กลับให้คืนประตูครับโอ้โหแต่ยังฝืนจะให้กับ
บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น Suzuki Drive Your Dream ฟรี Suzuki Maintenance Service Suzuki Warranty บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 7 ปี หรือดอกเบี้ย 0% นาน 60 เดือน หรือขับฟรี 90 วัน พร้อมส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท 7 เมษายน ถึง 31 พฤษภาคมนี้ ภายหลังการแข่งขันนะครับมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลก็กล่าวครับเขาบอกว่าเราผิดหวังครับทั้งฟอร์มการเล่นแล้วก็ผลการแข่งขันนะครับ เกมนี้พวกเราต่ำกว่ามาตรฐานตัวเองหลายจุดเลยทีเดียวทำให้เราแทบจะส่งมอบแชมป์ให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับ อาร์เตต้าก็พูดเป็นภาษาท้องถิ่น ยุโรปใต้จากสเปนนะครับเขาก็บอกว่าเราเสียบอลกันอย่างง่ายดายไปหน่อย ทำทุกอย่างช้าเกินไปนี่ แน่นอนว่าความผิดพลาดนี่ทำให้คุณเสียคะแนน มันเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลนี่ น้องบ่าว ก็ พี่บ่าวก็อยากจะให้เครดิตกับคริสตัลพาเลซเช่นเดียวกันนะน้องเนงน้องเนงนะครับ ก็พูดเป็นภาษาท้องถิ่นไปเป็นที่เรียบร้อยอาร์เตต้ากล่าวต่อครับบอกว่าเราได้ครองบอล และยิงนำ2รอบ แต่เราไม่เคยสร้างโอกาสแบบต่อเนื่องแบบสม่ำเสมอ มันน่าเสียดายจริงๆนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าตลอดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลลงเล่นทุก 3 วันครั้งทั้งฟุตบอลลีกแล้วก็ยุโรป อาร์เตต้าก็บอกว่า มันก็ส่งผลบ้างเหมือนกันนะครับ เรามีหลายคนที่ไม่พร้อมจะลงเล่นอยู่ ดังนั้นมาตรฐานบางอย่างมันอาจจะ drop ลง แต่จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวเท่าไหร่หรอก มันควรจะเล่นให้ดีกว่านี้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็ถูกถามอีกว่า ทีมเนี่ยมีสมาธิอยู่ในแชมเปี้ยนลีกกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในสัปดาห์หน้าเกินไปหรือเปล่า
เอาซาลิบาจ่ายลูกนี้เสียแท้
อาร์เตต้าก็บอกไม่มี เราคุยกันเรียบร้อยครับเราจะโฟกัสกันที่เกมต่อเกมเท่านั้นนะครับ
แต่ยิงเลย โอ้โห ลูกสุดยอดครับ
ท่านผู้ชมครับมีสถิติที่น่าสนใจอย่างที่บอกไว้ครับ
ครับต้าโอ้
ถูกเปิดเผยมาและ
เข้าไปเลยครับ 2-2
เช็ด
น่าจะเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้
เพิ่งเจอบอลด้วยเรียกว่า
นี่เป็นเกมที่ 9 ในฤดูกาลที่อาร์เซนอลนำก่อน
world class ครับ เหลี่ยมนี้ของ
แล้วจบลงด้วยผลเสมอนะครับ
มาเตต้า
ไม่สามารถที่จะคว้าชัยได้ ถือว่าเป็นสถิติสูงสุด
2-2 ครับ
โอ้โห
ของลีก ก่อนหน้านี้เนี่ยสเปอร์นั้นเคยทำเรื่องที่ไม่น่าจดจำอันนี้เอาไว้
ต้อง ครับ
ซาลิบาคือคนที่เริ่มต้นจังหวะนี้ผิดพลาดเอง
เมื่อฤดูกาล 2007 ถึง 2008 นะครับ ก็คือนำก่อนแล้วไม่ชนะถึง 9 เกม อาร์เซนอลตอนนี้เตะไป 34 เกมนะครับเสมอมากถึง 13 เกม
ตั้งแต่ คริสตัลพาเลซขึ้นมา เป็นโอลิเวอร์กลาสเนอร์นี่ก็ยิงไม่หยุดไม่หย่อน
มีแต้มตามหลังลิเวอร์พูล 12 คะแนน
คืนกลับมา
แล้วทั้งคู่ตอนนี้ <coughs> ต้องบอกเลยครับว่า
แล้วจะย้อนไป เพื่อนชี้กลับให้คืนประตูครับ
ลิเวอร์พูลขอแค่คะแนนเดียว
โอ้โหแต่ยังฝืนให้กับ
จะเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่
โอเดกาดครับแล้วเป็นเหลี่ยมนี้เสร็จเลยครับ
20นั่นก็คือเกมวันอาทิตย์นี้ที่แอนฟิลด์จับตาดูครับลิเวอร์พูลจะเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์
ของชองฟิลิปแต่มีภาพอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าตำแหน่งของราย่าอยู่ตรงไหนครับ
อย่าลืมดูนะจ๊ะตัวเอง
ชั่งน้ำหนักเท้ารอไปแล้ว
<laughs> โอ้ยลุ้นมันมากเลยปีนี้
โอ้เนี่ยได้ช่วงยาวขนาดนี้นิดเดียวแล้วก็เหลี่ยมโอเดกาดเนี่ยเสียเปรียบเยอะมากในการชิงบอลลูกนี้แล้วดูความ
สุดยอด
perfect ของน้ำหนักบอลเช็ดคานนิดนึงครับ
ท่านผู้ชมครับ กิจกรรมพิเศษประจำปีของบีแหลมสิงห์ผ่านพ้นไปเรียบร้อยครับ นั่นคือทริปทัวร์ฟุตบอลตะลุยอังกฤษพิชิตพรีเมียร์ทริปแรกของเราครับ เดินทางล่องจากไทน์ไซด์สู่ลอนดอนนิอุม ชมเกมนัดชิงชนะเลิศลีกครับ ได้เห็นแชมป์ที่รอคอยของนิวคาสเซิลที่สนามนิวเวมบลีย์
ก็ขอแสดงความยินดีครับกับแชมป์แรกในรอบ 70 ปีนะครับของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ 2-1 นะครับ
จากนั้นในทริปที่ 2 ครับ เราไปเกาะติดศึกจิ๊กโก๋กิโลเดียวเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครั้งสุดท้ายที่อยู่ใกล้กันณสนามแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเชือดพี่ชายเอเวอร์ตัน1-0 ทริปของเราพาฟินที่เกาะอังกฤษครับ ทั้งที่กินที่เที่ยวสถาปัตยกรรมตามสถานที่ต่างๆ ทั้งช่วงกลางวันและ nightlife ของชาวผู้ดีแบบเต็มสูบหนึ่งในนั้นคือกิจกรรม Mural Tour ที่ภูมิใจนำเสนอที่นี่ที่เดียว ติดตามความสนุกเหล่านี้ที่จะมาเติมเต็มให้กับคอลูกหนังในทริปต่อไป ด้วยสโลแกนน่ารักน่าชังและน่าหยิก ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังจ้า ชมสดครบทุกแมตช์ความคมชัดระดับ HD ไม่พลาดทุกการแข่งขัน ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซีซั่น 2024 ถึง 2025 ที่ TrueVisions Now สมัครได้แล้ววันนี้ สามารถคลิกลิงก์ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลย